แก่แล้วไม่เจียม ฮุนเซน แค้นทักษิณถึงขั้นตัดสัมพันธ์ไทย เรื่องมันเริ่มจากที่ฮุนเซนออกมาท่าทีว่าจะตัดสัมพันธ์ไทย หลายคนก็สงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับทักษิณหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ฮุนเซนกับทักษิณก็เคยสนิทกัน แต่พักหลังดูเหมือนจะแยกทางความคิดกันไปพอสมควร
แล้วมันถึงขั้นต้องตัดสัมพันธ์เลยหรอ หรือว่ามีประเด็นส่วนตัวที่คนข้างนอกไม่รู้
ก็มีคนในวงการเขาวิเคราะห์ว่า จริง ๆ ฮุนเซนอาจจะมองว่าทักษิณทำให้ภาพลักษณ์เขาเสีย หรืออาจจะทำอะไรบางอย่างที่กระทบผลประโยชน์ฝั่งกัมพูชา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะสองคนนี้เคยคุยกันดีมาก่อน
คือดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศธรรมดาเนอะ เหมือนมีปมเก่าๆที่ยังคาใจ
ใช่ และมีคนที่อยู่ในข่าว เขาก็บอกว่าฮุนเซนเคยไม่พอใจที่ไทยในยุคทักษิณทำอะไรบางอย่างไว้ จนเป็นปมฝังใจยาวๆ ซึ่งสุดท้ายก็ปะทุขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่โตตอนนี้
ฟังแล้วก็สงสารทั้งสองฝั่งเนอะ คือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออารมณ์ มันก็ทำให้ประเทศสองประเทศเดือดร้อนด้วย
ใช่ มันเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการเมืองบางทีไม่ใช่แค่เรื่องนโยบาย แต่เป็นเรื่องคนกับคนด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ